วันนี้จะมาแนะนำกิจกรรมที่สายฟรีห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าแจกของเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมที่สายฟรีนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันแจกของเยอะมากๆเลยนะครับนั่นก็คือกิจกรรมกุหลาบนั่นเองครับผมกิจกรรมกุหลาบนี่หลายๆคนเล่นมาอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับหลายๆคนอาจจะเล่นๆไปกดรับกดรับโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับซึ่งไอ้กิจกรรมกุหลาบนี้นะครับได้อะไรบ้างมาดูกันเลยครับกดไปที่ร้านค้าตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูดอกไม้กันนะครับพอดีกล่องอัญเชิญผมมันเหลืออยู่ครับสุ่มกันสักหน่อยดีกว่านะครับจะได้รู้ไปวันนี้ได้อะไรครับผมเกลือไม่เกลือไป เอาละครับผมมังกรมาขนาดนี้ S ไปแล้ว S ก็ยังดีนะฮะได้ rank C นะเพราะว่าตอนนี้ผมยังใส่ของดีอยู่เลยนะครับผมอ่ะถือว่าไม่แย่ไม่เกลือนะครับกลับมาที่ตัวกิจกรรมกันต่อนะครับผมนอกเรื่องไปนิดหนึ่งอ่ะพอเราเข้ามาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนแล้วนะครับไปที่ร้านค้ากิจกรรมนะครับนี่แหละครับตัวนี้แหละครับช่อดอกไม้นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะเอามาแลกของต่างๆเหล่านี้ได้นะครับดูนะครับหินพลังโจมตีนี่ระดับ A เลยนะครับสามารถแลกได้ตัวละครละ6เลยนะฮะหรือว่าจะเป็นสะเก็ดดาวนี่ก็มีค่ามากๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นรูบี้หรือว่าใครเห็นว่าหินประสบการณ์อาวุธหินประสบการณ์เกราะอะไรอย่างนี้นะครับมีค่ามากกว่าเราก็เอาไปแลกสิ่งที่เราต้องการได้เลยนะครับสังเกตว่าเขาแจกแบบหนักมากๆเลยที่สำคัญคืออย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดนี้ได้มาฟรีครับผมเดี๋ยวได้มายังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการได้ช่อดอกไม้มาเนี่ยคือยังไงวิธีการได้ช่อดอกไม้มานะครับกดที่ตัวกล่องของขวัญตัวนี้ได้เลยครับผมเสร็จแล้วไปตรงที่กิจกรรมรวบรวมตรงนี้นะครับนี่นะครับเราจะต้องแลกไอ้เจ้ากุหลาบแดงนี่มาก่อนนะพอเราได้กุหลาบแล้วเนี่ยเราค่อยไปทำเป็นช่อเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละขั้นนะครับตอนแรกเราต้องเอากุหลาบก่อนใช่ไหมซึ่งการที่จะได้กุหลาบมานะครับคุณจะต้องมีก้านดอกกุหลาบนะครับผมแล้วก็กลีบดอกกุหลาบซึ่งถ้าคุณตี monster ทั่วไปเนี่ยมันก็จะได้ตัวก้านกับกลีบเหล่านี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมว่าตอนนี้หลายๆคนลองเปิดกระเป๋าดูก็น่าจะมีกันเป็นร้อยเป็นพันอันเลยแหละฮะอันนี้ผมก็แลกไปบ้างแล้วนะนี่นะครับเมื่อเรายิงไปเรื่อยๆนะครับสังเกตบริเวณด้านขวานี่นะของจอนี่นะครับจะมีคำว่าก้านดอกกุหลาบกลีบดอกกุหลาบขึ้นมาแบบเรื่อยๆเลยนะครับผมสังเกตว่ามัน drop ง่ายมากอย่างที่บอกแหละครับถ้าคุณเปิดช่องเก็บของคุณขึ้นมาตอนนี้นะครับน่าจะมีกันเป็นร้อยเป็นพันอันเลยแหละทีนี้นะครับพอเรากดแลกกุหลาบแดงมาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้กุหลาบแดงนะครับอยู่ในช่องเก็บของนะครับผมช่องนี้นะแบบนี้เลยนี่นะครับผมก็จะมีเจ้ากุหลาบแดงอยู่แล้ว99ดอกนะครับทีนี้เรายังเอาไปแลกไม่ได้นะครับต้องเข้าไปที่เดิมอีกทีนึงครับผมกิจกรรมรวบรวมนะกล่องของขวัญก่อนนะแล้วก็กิจกรรมรวบรวมนี่นะครับเราจะต้องเอากุหลาบแดงเนี่ยมารวมกับเจ้าริบบิ้นตัวนี้นะครับเราถึงจะได้ช่อกุหลาบ1ช่อครับผมแล้วไอ้ริบบิ้นนี่มันหาจากไหนนะครับมันจะเป็น monster กิจกรรมนะครับอยู่ใน map ตั้งแต่เลเวลประมาณ30เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าเราสามารถฆ่าได้นะไม่ต้องห่วงเพราะว่าไอ้ตัว monster นี่นะครับมันเลือดแค่1เท่านั้นเองนะครับวิธีการไปนะครับก็กด map ไปที่นี่อย่างน้อยนะครับให้ไปที่พักต้นหลิวนี่นะครับแล้วก็กดตรงข้อมูล monster ตรงนี้นะครับหา monster ที่มีชื่อว่ากุหลาบโลหิต นะครับผมกุหลาบโลหิตแบบนี้นะในนี้จะเขียนว่าเลเวล39นะครับแต่ว่าตัวมันเนี่ยจะมีเลือดแค่1นะครับซึ่งเราสามารถฆ่าได้ครับผมเดี๋ยวผมลองไปฆ่าให้ดูแล้วกันเพราะตัวเองผมเองก็ยังเลเวลไม่ถึงนะครับผมนี่นะเราก็ลองกดแบบนี้ได้เลยนะครับ นำทางไปได้เลยนะฮะนี่นะครับเจ้าตัวกุหลาบโลหิตก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับมันจะเป็น monster กิจกรรมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ตีก่อนแล้วก็จะมีกระจายอยู่ทั่ว map เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นจุดที่มันบอกก็ได้นะครับลองเดินหาใน map ดูจุดไหนคนน้อยก็ไปฟาร์มตรงนั้นได้เลยครับผมอย่างเช่นกรณีตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะฆ่ามันได้เลยสังเกตไหมครับว่านี่ฮะนัดเดียวตายเลยนะครับผมเราก็กดหยุดครับเพื่อไม่ให้ลั่นไปโดนเสือนะฮะอาจจะโดนเสือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็สู้ไหวอยู่นี่นะเราก็ฆ่าเจ้ากุหลาบโลหิตไปนะครับสิ่งที่เราจะได้จากเจ้ากุหลาบโลหิตเลยก็คือคัมภีร์ครับผม นี่นะครับผมเจ้าตัวคัมภีร์นี้นะครับก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับผมน่าจะได้อยู่ในช่องคัมภีร์ตัวนี้นะครับอย่างกรณีเนี้ยผมจะได้เลเวล30 มาแต่จริงๆแล้วมันจะมี drop เลเวล30 40 50 อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับผมนี่นะครับพอเรากดเข้าไปที่คัมภีร์นะครับเขาจะบอกอยู่ว่าเลเวลในการใช้งานต้องถึงก่อนนะอันนี้ผมยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าล่าไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะครับแล้วก็วันนึงเนี่ยจำกัดทำได้แค่10 ครั้งเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นก็ควรทำให้ครบนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับถ้าเรากดเข้าไปนะครับแล้วก็สู้นะครับมันจะมีไอตัว monster กุหลาบโลหิตเนี่ยเข้ามาให้เราฆ่าประมาณ 20-30 ตัวนะครับซึ่งแต่ละตัวก็ HP 1นี่แหละครับเราก็สามารถสู้ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับใช้เวลาแค่ไม่นานเท่านั้นเองเมื่อสู้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เจ้าตัวริบบิ้นมานะครับและเมื่อเราได้ริบบิ้นมาแล้วนะครับก็จะรวมกับดอกกุหลาบนะครับแล้วเราก็จะได้เป็นช่อกุหลาบออกมา
แต่ว่าเวลาเราไปแลกเนี่ยนะครับเราไม่ได้ใช้ช่อกุหลาบแดงแลกนะครับเราจะต้องใช้นี่ครับผมช่อกุหลาบแดงที่โดนปฏิเสธนะครับผมซึ่งเราก็จะเอาช่อกุหลาบแดงเนี่ยมาทำต่ออีกรอบนึงซึ่งมันก็จะต้องใช้เจ้าตัวนี้ครับจดหมายรักนะครับมันก็จะได้จาก dungeon ที่เราไปลงนั่นแหละครับเราจะได้ทั้งริบบิ้นแล้วก็ได้จดหมายรักด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราลงดันนั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถแลกได้ทั้งช่อกุหลาบแดงแล้วก็ช่อกุหลาบแดงที่โดนปฏิเสธนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถเอาช่อกุหลาบมาแลกของรางวัลได้แล้วครับผมง่ายๆแค่นี้เลย
ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับเป็นยังไงนะครับผมว่าหลายๆคนที่เล่นมาเนี่ยน่าจะมีเจ้าตัวกุหลาบเนี่ยอยู่ในตัวเยอะมากแล้วละครับเพียงแค่ไปหาตัวริบบิ้นอีกนิดหน่อยเนี่ยคุณก็แลกตัวกิจกรรมได้ง่ายๆเลยเลยครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับแจกเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะมีคลิปไกด์ดีๆแบบนี้ให้เรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย